ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สิ้นสวสุรชัย อาลัย สุรชัย ดนัยตั้งตระกูล สมาชิกวุฒิสภา ถึงแก่อนิจกรรม อาลัย สุรชัย ดนัยตั้งตระกูล สมาชิกวุฒิสภา ถึงแก่อนิจกรรม โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันเดียวกันนี้ที่ศาลา สิบสอง วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร บางเขน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า มีรายงานว่านายสุรชัย ดนัยตั้งตระกูล สมาชิกวุฒิสภา ได้ถึงแก่อนิจกรรม โดยนายสุรชัย สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ได้ถึงแก่อนิจกรรม สิริอายุ หกสิบแปด ปี หลังจากเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง กำหนดการตั้งสวดพระอภิธรรม ที่วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร บางเขน ศาลา สิบสอง และจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบหกนาฬิกา จากนั้นสวดพระอภิธรรม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้กำหนดการสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา สี่ วัน วันที่ สองถึงห้า ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา และวันที่ หก ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกา จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ประวัติของนายสุรชัยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองสี่เก้าสาม เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดร้อยเอ็ด พศ สองห้าสี่สาม ถึง สองห้าสี่เก้า โดยมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการคลัง การธนาคาร และสถาบันการเงิน วุฒิสภา ปัจจุบันมีตำแหน่งสำคัญในวุฒิสภา ได้แก่ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการแรงงาน วุฒิสภา และที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงิน และการคลัง วุฒิสภา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ